สวัสดีนะคะเพื่อนๆทุกคนเนาะ วันนี้พี่พี่สาวได้ผักหวานมาจากเมืองไทยเนาะก็มีเพื่อนเอามาฝากจากที่ประเทศไทยเนาะนี่ก็จะต้มใบย่านางก่อนเนาะให้มันเดือดใส่พริกตะไคร้แล้วก็ผงปรุงรส นี่ก็จะเป็นคนอร์ แล้วก็ปล่อยให้มันเดือดแล้วก็สักพักแล้วก็ใส่เห็ดลงไปเนาะ เห็ดนี่ก็เห็ดเฟืองจากช่องฟรีซ เพราะมันไม่มีของสดมาจากบ้านเราเนาะ ก็จะใช้ไอ้ของจากช่องฟรีซเนาะ ก็ซื้อจากตลาด หลังจากนั้นพี่สาวก็ใส่ปลาลงไป นี่ก็จะเป็นปลานิล ปลานิลนี่ก็ปลานิลสดเนาะจากร้านเวียดนาม ก็พี่สาวก็จะใส่ปลาไป แล้วก็ปล่อยให้เดือดให้ปลาให้มันสุกก่อนเนาะ พอมันเดือดปลาสุกแล้วก็พี่สาวก็จะใส่ผักหวานลงไปเนาะ แล้วก็สักพักหนึ่งก็ จะเติมด้วยไข่มดแดง ไข่มดแดงนี่ก็ของแห้งเนาะ นี่ก็ญาติเอามาฝากเช่นกันเนาะ ก็หลานสาวมาจากประเทศลาวเนาะ หลานก็เอามาฝากพี่สาวลาวเนาะ ก็เพราะเราไม่มีของสดพี่สาวก็เลยใช้ของมดแดงแห้งเนาะ แล้วก็เอามาใส่น้ำให้มัน นี่ก็จะประมาณนี้เนาะ หลังจากนั้นพี่สาวก็เติมน้ำปลาร้าลงไปเนาะ สักทัพพีหนึ่ง แล้วก็ชิมดูว่ารสได้หรือเปล่า ขาดเหลืออะไรก็เติมได้เนาะ สุดท้ายก็ใส่ใบแมงลัก ใส่แมงลักเสร็จก็เติมลูกโดดอีกนิดนึงเนาะ ก็เสร็จแล้วก็ทานได้เลยเนาะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามพี่สาวลาวเนาะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พี่สาวลาวด้วยนะคะ ก็วันนี้ก็ขอให้เป็นวันดีของทุกคนเนาะ ก็เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ